แต่กี้ผมเห็นแต่ป้าควรเลาเว้าป้าควรเลาว่าป้าบ่เข้าใจคือกันว่าซั่นยอดวิวหลายๆได้น้อยๆยอดวิวน้อยๆได้หลายๆว่าซั่น <laughs>
ไม่รู้นะ
บัดนี้ผมมานั่งสังเกตเบิ่งของเจ้าของ คันเรามาวิเคราะห์อาจสิเป็นที่การเหมาจ่ายของผลิตภัณฑ์เขาเจ้าของสินค้าเขาเจ้า การตีราคาแต่ละอย่างมันสิ ราคาถูกราคาแพงต่างกันมันก็เลยได้ต่างกัน บางคลิป ของเรายอดวิวมันน้อยๆเนาะ300-400-500มันได้หลายกว่าซุมยอดวิว3-4,000ทั้งๆที่ซุมนั้นมันมีค่ายอดวิวพันละ1เซนต์ ครับสวัสดีครับ12ท่านครับ
จานเอาเป็นกาแฟสดหรือ ธรรมดา ปลาเมื่อละค่ะ เมื่อพอดีปลา เมื่อจานสุดท้าย
มันเป็นเพราะมื้อนี้เป็นวันศุกร์ หรือเป็นเพราะคนเริ่มทยอยขึ้นบ้าน มื้อนี้
วันศุกร์จั่งใดวันเสาร์โลกเจ้า
วันเสาร์ จักแหล้วเฒ่านั้นพาข้อยว่าวันศุกร์เนาะ
เจ้าไปบอกเล่านี่
<laughs> ส่ำพ้อ
จานใส่นมข้นบ่ค่ะ
คน
เนาะ
พ้อมื้อนี้ผู้โดยสารหลาย คันวันเสาร์ยามมื้อเช้าผู้โดยสารขึ้นรถมามันสิหลาย
กาแฟนะ
ยังระยองแล้วพาว่าวันศุกร์วันศุกร์เราก็แสดงว่าเราศุกร์มาแต่หนทาง ลืมเปลี่ยนมือ
สุกก็สุก วันก็บ่น้อยอยู่
มีมันการใจมันอยู่เนี่ย
นี่บ่ ฉันถามผมไปนี่ค่ะน้ำตาลจะใส่แล้ว ปวดสันหลังมัน ตัวเองก็ปวดสันหลัง
ตี 5:59แล้วสิ6 โมงแล้ว รถทัวร์เข้าเบิดล่ะ ยังก็สิยังรถเชียงใหม่ เที่ยวหนึ่ง ถ้ามีรถเสริม ยังลืมกาแฟ มันคือสิลืมได้มึนหัวปวดหัวเข้าไปเลย
หมอครับหมอสั่งเด้อ
ซื้อเบียร์กาแฟอย่างเดียวเรา
เขาก็ระเบิด เขาอยู่เนาะ เขาอันโดนมาสื่อน้ำชาเป็นหนึ่งไหม
กาแฟ
ไปยังแบบ
กาแฟ
สื่อน้ำชาไป นี่แบบว่าไปทำงานถิ่มปั๊บเลยถิ่มทำขยะก็ถือว่าถือไปไม่เล่ากันพอจะถึงจอ
แก้วแก้วแก้ว เมาเหล้าดิ กินยำ เออ